ถึงช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟเบริเชียหรือบ้านละกาด วันนี้นะครับเป็นบทสัมภาษณ์พิเศษ ถึง บรรดานักกอล์ฟนะครับ ของไทย ที่เขาเล่นกอล์ฟดีแล้วก็เรียนดี นั่นหมายถึงว่าเขาใช้กอล์ฟในการไปรับทุนการศึกษาที่สหรัฐ เราจะสัมภาษณ์เขา ทีละท่านนะครับ ตอนนี้ทางซ้ายมือผมอยู่กับ น้องจีน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัจฉริยาธนาอุดมกุลนะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อจีนค่ะ ก็ตอนนี้กำลังจะไปศึกษาต่อที่
น้อง
University of the Cumberland
ทำไมน้องจีนถึง เอ่อเลือกที่จะ ใช้กอล์ฟไปรับทุนการศึกษาที่ สหรัฐครับ
ก็ตอนแรกคิดว่าจะเรียนอยู่ที่ไทยนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าการไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาเป็น เอ่อตัวเลือกที่ดีมากๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสเยอะขึ้นในการเรียนรู้ แล้วก็ได้ไปใช้ลองใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ
ทำไมน้องจีนถึงเลือกมหาลัยนี้
ก็ตอนแรกคุยอยู่หลายมหาลัยนะคะ แล้วก็เลือกมหาลัยนี้เพราะว่าชอบโค้ชคนนี้ค่ะ รู้สึกว่าเขาเข้ากับเราได้เยอะมาก แล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจในนักกีฬาค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นทีมที่ดีค่ะ
U of Cumberland นี่อยู่ที่รัฐใดครับน้องจีน
อยู่ที่เคนตักกี้ค่ะ
อยู่ที่เคนตักกี้โอเค แล้วน้องจีนตอนที่เราไปรับทุนการศึกษาที่มหาลัยเนี่ยค่ะ เฉลี่ยของคะแนนเราที่มหาลัยเขาใช้คะแนนสูงไหมคะ แล้วก็เรื่องของ ความสามารถทางกอล์ฟเป็นแบบใดบ้าง
ก็ของหนูใช้แค่ Duolingo เป็นการ เอ่อเป็นการสอบภาษาอังกฤษเฉยๆนะคะของหนูได้คะแนน ร้อยยี่สิบ ค่ะ เขาร้อยหนึ่งก็ก็ก็รับแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เกรดเฉลี่ยประมาณ สามจุดห้า ถึงของของหนูประมาณ สามจุดห้า ถึง สามจุดเก้า ค่ะ ประมาณนี้
อืม
สกอร์ของหนูประมาณ เจ็ดสิบสอง บวกลบค่ะ
โอเค แล้วก่อนหน้าที่น้องจีนใช้กอล์ฟในการเข้าทุนการศึกษา น้องจีนรู้จักโปรแกรมของ college ในการที่เขามี scholarship นี้ได้อย่างไร เราคิดว่าเราจะไปใช้กอล์ฟในการไปรับทุนเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็หนูค่อนข้างเป็นคนที่เริ่มช้ากว่าคนอื่นนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเริ่ม เอ่อการส่งส่งอีเมลไปหาโค้ชอะไรอย่างนี้ ประมาณตั้งแต่ม สี่ ม ห้า อะไรประมาณนี้ค่ะ ของหนูเริ่มตอนประมาณม ห้า ช่วงปลายๆแล้วเกือบม หก แล้ว
อืม
หนูรู้จักช่องทางนี้มาจาก Agency College นะคะ ก็จากคุณจอร์จค่ะก็หนูก็เลยลองดูค่ะ
อืมจากพี่จอร์จ
เพราะว่า คิดว่าเราอาจจะยังมีเวลาอยู่อีกนิดนึงค่ะ อย่างน้อยก็อีกประมาณปีหนึ่งแต่คนอื่นเขาเริ่มมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับหนู
ครับ แล้วสำคัญคือว่าน้องจีนเรียนคณะอะไรคะ
หนูเรียน Pre Engineering ค่ะ
Pre-Engineering แล้วเป้าหมายของน้องจีนต่อไป น้องจีนคิดว่าจะใช้วิชาความรู้ในการไปทำงานเลย หรือว่าเราอยากที่จะใช้กอล์ฟในการไปต่อในทัวร์ในสายอาชีพ
ก็คิดว่าจะลองทั้งคู่นะคะ ลองลองดูก่อนว่าทางไหนเป็นทางที่ดีนะคะ ก็คิดว่าจะยังไงจบแล้วก็จะสอบโปรละค่ะ แล้วก็ลองแข่งดูไปเรื่อยๆ แล้วก็บวกกับการทำงานด้านนี้ไปเรื่อย
อืมสำคัญที่สุดอีกอันนึง น้องจีนได้ scholarship จากมหาลัยกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ๆ ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ว้าวนี่ถือว่าได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่มากเลยนะเนี่ย
อ่าค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือทั้งสี่ปีเลยไหมตลอดจนจบไหม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเอ่อเป็นสัญญาแค่ปีต่อปีค่ะ แต่ว่าปีต่อไปก็มีโอกาสที่จะบวกขึ้นอีกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะได้มากกว่านั้น
โอเค ว้าวสุดยอดมากค่ะ ครับตอนนี้เราก็มาน้องท่านที่สองนะครับน้องปูเก้รบกวนน้องปูเก้แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบุรพรทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อบูเก้ค่ะ ก็กำลังจะไปศึกษาต่อที่ University of North Texas ค่ะ
U of North Texas อยู่เมืองไหนคะ
อยู่เดนตันค่ะ
เดนตันที่รัฐเท็กซัส
ใช่ค่ะ
แน่ๆเมืองกอล์ฟด้วย
ค่ะ
ทำไมน้องปูเก้ถึงเลือกมหาวิทยาลัย North Texas ครับ
ก็เป็นมหาลัยแรกๆที่คุยด้วยเลยค่ะ Facility ดี มีพวก Indoor Stadium อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกอุปกรณ์ครบ Trackman ต่างๆ Teammate ก็ดีค่ะ โค้ชก็ nice ค่ะ Teammate มี Asian ด้วยก็เลยเป็น choice ที่ดีค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลย น้องปูเก้ได้ scholarship จากมหาลัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ได้ full scholarship เลยค่ะ
Full scholarship เลยโหสุดยอดมากทีนี้เรียนวิชาอะไร
เอ่อตอนนี้หนูเลือก Data Science ไปค่ะ
Data Science
ใช่ค่ะ
แล้วปูเก้คิดว่าในอนาคตเรามีวิชาที่เรียนหนังสือกับทางกอล์ฟที่เป็นสายอาชีพแล้ว เราอยากไปต่อ ทางสิ่งที่เราเรียนมาหรือว่าอยากไปเป็นโปรกอล์ฟแข่งขันในทัวร์
ถ้าหนูเลือกได้หนูก็จะเลือกไปทางกอล์ฟก่อนค่ะ เพราะยังไงเราก็มีความรู้ที่เรามีอยู่แล้ว
อืม
ก็ จะไปทางกอล์ฟให้สุดทางก่อนแล้วก็ สมมติถ้ามันไปไม่ถึงก็ เราก็ลองอย่างอื่นได้ค่ะ
เยี่ยมมากทีนี้ปูเก้เป็นเคสที่น่าศึกษาเพราะว่า เรียนที่โรงเรียนที่ไหนครับ
เรียนจบจากสาธิตประสานมิตรค่ะ
สาธิตประสานมิตรคำถามคือว่าสาธิตประสานมิตรแล้วภาษาอังกฤษอะเราฝึกฝนยังไง ถึงไปได้ scholarship ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
คือหนูเรียนเอก เอส จี เอส ค่ะคือ Smart Global Science คือแบบเป็นวิทยาศาสตร์ที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ครับ โอ้โห
มันก็เลย มีได้การสื่อสารมากขึ้นใช่ค่ะ
เตรียมความพร้อมไว้ เยี่ยมมาก แล้วตอนที่น้องปูเก้ไป apply เข้า U of North Texas ยากไหม
มีใช้ เอส เอ ที ด้วยค่ะ แล้วก็มีใช้พวกสอบภาษาอังกฤษด้วย
อืม
ก็ก็ถือว่าค่อนข้างนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถเราหรอกค่ะ
สุดยอดเลย แล้วเราคิดว่าทางเดินเนี้ยปูเก้ใฝ่ฝันไว้ว่าอยากจะไปเรียนหนังสือ แล้วก็เล่นกอล์ฟด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
เพราะว่าค่อนข้างที่จะคือหนูก็ชอบทั้งคู่ด้วยค่ะ รู้สึกว่าคือมันไปด้วยกันได้อะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะอ่าแล้วก็แฟนคลับรายการจะเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่าคราวนี้เรามาคุยกับน้องท่านต่อไป น้องอุ่น
ค่ะ
แนะนำตัวเองกับท่านนักกอล์ฟนิดนึงครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนัสนันคำพึ่งค่ะ ชื่อเล่นชื่ออุ่นค่ะ กำลังจะไปศึกษาต่อที่ University of Memphis ค่ะ
ทำไมถึงเลือก U of Memphis ดินแดนแห่งเอลวิส เพสลีย์คะ
อย่างแรกเลยค่ะ ชอบโค้ชมากๆเลยค่ะ เพราะว่าได้เจอโค้ชที่ตอนที่ไปแข่งที่ออร์แลนโดค่ะ แล้วก็วันนั้นอะตีไม่ดีเลยแบบว่าเป็นสกอร์แบบค่อนข้างแบบไม่ไม่ดีอะค่ะก็แต่โค้ชเขาก็ยังดูต่อแบบว่ายังเดินดูอุ่นครบแบบสิบแปดหลุมเลยแล้วก็พอจบแล้วก็โค้ชก็ยังอยากแบบว่ายังอยากคุยแล้วก็พอกลับเมืองไทยก็ call กันตลอดค่ะ
อืมน้องอุ่นเรียนวิชาอะไรที่นี่
อ่าเลือกเป็น Exercise Science Major ค่ะ ก็เป็นทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาไปเลยเพราะว่าสนใจด้านนี้มากแบบว่าเวลาแบบเจ็บตรงไหนเราก็อยากรู้ว่าแบบเออมันเจ็บจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนได้ช่วยตัวเองด้วยแล้วก็ได้ช่วยคนอื่นด้วยถ้าเกิดแบบว่าเรามีความรู้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้สุดยอด
เรียนจบแล้วก็อยาก turn pro เลยแบบว่าพอคิดว่าสี่ปีที่อยู่ที่ college อะค่ะก็คิดว่า skill ของเราอะน่าจะเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าไปซ้อมอยู่กับทีมซ้อมอยู่กับโค้ชใหม่ๆสภาพแวดล้อมใหม่ๆก็น่าจะทำให้เราแบบว่าแข็งมากขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะ turn pro ค่ะ
เออเยี่ยมเลย Scholarship ที่น้องอุ่นได้จาก U of Memphis นี่ได้เยอะไหมคะ
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ไปได้เยอะเลยเนอะ
เยอะมากเลยค่ะ
โอ้สุดยอดแล้วสกอร์ตอนนี้ตีเป็นยังไงบ้าง
อ่า average อยู่ที่ประมาณสองถึงสาม under ค่ะ
นอกเหนือจากชอบกอล์ฟและชอบมหาลัยแล้วเขาอาจจะต้องชอบเอลวิสแน่นอน
ใช่
ที่บ้านมีคุณพ่อคุณแม่ท่านใดชอบเอลวิสไหม
คุณแม่คุณแม่ชอบค่ะแบบว่าชอบแบบว่าจะให้บอกให้อุ่นเปิดแบบให้อุ่นเปิดฟังเพลงเอลวิสตลอดใช่
โอ้สุดยอดค่ะเราจะเดินทางไปอเมริกาเมื่อไหร่คะไปมหาลัย
ไปสิบห้าสิงหาคมนี้ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะก็ขอบคุณน้องอุ่นมากนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเพนกวินท่านต่อไป รบกวนน้องเพนกวินแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิชนาธพงษ์ธรรมรักษ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเพนกวินค่ะ เอ่อปีนี้จะไปเรียนต่อที่ University of Minnesota ค่ะ
ของเพนกวินเองอ่ะน่าจะเรียนโรงเรียนนานาชาติใช้ภาษาอังกฤษมาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นอาก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยเนอะ
ค่ะ
ทำไมน้องเพนกวินถึงเลือก U of Minnesota
เอ่ออย่างแรกเลยก็คือเอ่อ University of Minnesota เป็นมหาลัยที่เอ่อ academic reputation ดีด้วย แล้วก็อยู่ในลีก Big Ten ด้วยค่ะ ก็คือหนูเป็นคนที่ชอบทั้งเรียนทั้งเล่นกีฬาค่ะเอ่อก็เลยเหมือนเป็นที่อาจารย์เลือกให้ก็คือเป็นมหาลัยที่เอ่อเหมาะกับหนูเป็น right fit กับหนูค่ะ
แล้วของเพนกวินเองเลือกเรียน major อะไรคะ
เอ่อหนูกะว่าจะเรียนเป็น double major เป็น finance กับ economics ค่ะอยู่ใน
โอ้โห
honors program
ว้าว U of Minnesota เท่าที่อาหม่อมทราบนี่เขาก็มีทีมทั้งบาสเกตบอลที่เก่ง แล้วก็ฟุตบอลที่เก่งที่แข่งเลยเนอะ scholarship ของน้องเพนกวินนี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็บวก Alston Aid ด้วย
เป้าหมายของเพนกวินต่อไปก็คือว่าเราจะเดินทางไปเมื่อไหร่
เอ่อจะไปวัน สิบสอง สิงหาค่ะ
สิบหกสิงหานี้แล้วโอ้
วันแม่ค่ะ
สุดยอดเลย โอ้คุณพ่อคุณแม่คงคิดถึงน่าดู ทีนี้
ขอบคุณ
ของเพนกวินเองตอนที่ U of Minnesota เขาเลือกน้องเพนกวินเนี่ย เกรดเฉลี่ยเราเท่าไหร่ แล้วก็กอล์ฟแฮนดิแคปเป็นยังไง score score ของเราเป็นยังไง
เอ่อตอนที่เขาเอ่อสนใจมาเอ่อตอนนั้นช่วงนั้นก็เรียนดีมากเลยค่ะก็เอ่อเกรดถ้าเป็น จี พี เอ ก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็หนูสอบ ไอ จี ซี เอส อี เป็นเอ่อหนูเรียน Harrow ก็เป็น British School อะค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้คิดเป็น จี พี เอก็เอ่อเรียนสอบ
อ่าโอเค
ไอ จี ซี เอส อี ก็ได้ เก้า A star
โอ้โห เพราะนั้นคำว่า student athlete เนี่ย ความหมายก็คือเรียนหนักนะครับ แล้วก็เล่นหนักด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พิเศษมากของน้องๆที่เราได้สัมภาษณ์นี่ก็คือว่าเขาเป็นเด็กที่มีวินัยมาก นั่นหมายถึงว่าเรียนดีแล้วก็เล่นดีด้วยนะคะ สุดยอดเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเพนกวินมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าคราวนี้ท่านสุดท้ายหนุ่มเดียวของเรา น้องฟอสครับ แนะนำตัวเองนิดนึงกับท่านนักกอล์ฟนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกิตธาดาโกษาลุทะครับ ชื่อเล่นชื่อฟอร์ดครับ ตอนนี้กำลังจะไปเรียนต่อที่ Sam Houston State University ครับ
สุดยอดเรานี่ก็แน่นะ เพราะว่าปกติแล้วถ้ามาสายทาง lady ทางน้องๆ พี่ๆสุภาพสตรีอะเพื่อนๆ scholarship จะจะได้ไม่ยาก ทีนี้พอเป็นหนุ่มน้อยอย่างเราเนี่ยอันนี้เราต้องไปเจอทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเนี่ยทำไมน้องฟอสถึงไม่ไป turn pro เลย ทั้งๆที่เราก็ตี
ครับ
under par ตลอดทำไมถึงมาเลือกเรียนหนังสือก่อน
คือสิ่งแรกเลยนะครับเอิ่มผมมีความคิดว่าการที่ไปเรียนต่ออเมริกาครับมันสามารถ lead on to the big stage ได้ครับ มันก็เหมือน shortcut อะครับ ผมก็เลยเชื่อว่าถ้าไปอเมริกามันมีโอกาสให้เราได้ไปเล่นใน พี จี เอ Tour หรือว่าทัวร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับแล้วนั่นก็คือ goal ผมอยู่แล้วครับในการที่จะเข้าไปเล่นในทัวร์ใหญ่
ดีมากครับเมื่อกี้น้องฟอสพูดคำว่า shortcut shortcut กว่าเป็นโปรไม่เร็วกว่าเหรอ
คืออย่างแรกเลยครับโปรมันมีหลายลีกใช่ไหมครับเรารีบ turn ไปมันมีหลาย factor ครับคือเราพร้อมหรือยังทุกอย่างเราพร้อมจริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ดีมากเลยครับน้องฟอส ทีนี้น้องฟอสได้ scholarship ที่แซมฮูสตัน
ครับ
เคยไป visit ที่มหาวิทยาลัยไหม ทำไมถึงเลือกที่แซมฮูสตันที่นี่ครับ
ครับคือเคยไป visit แล้วครับไปดูมหาลัยไปคุยกับโค้ชไปเจอ teammate อะไรพวกนี้หมดแล้วครับเอิ่มสิ่งที่ทำให้ผมอยากไปที่นี่เลยครับคือโค้ชครับสิ่งแรกที่เขาพูดกับผมคือเรื่อง mindset ของเขาแล้วก็ทีมครับเขาพูดมาคำหนึ่งว่าเอิ่มสิ่งที่เขาต้องการคือไปเอาแชมป์ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ Division หนึ่งครับแล้วก็การสร้าง player เพื่อให้ไปเล่นใน Big Stage ได้ครับเป็น mindset ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไปหาเราต้องไปเจอคนอย่างนี้ใช่ครับ
อืม ดีมากเลยครับน้องฟอส เพราะว่าอาก็มองส่วนตัวว่ามันไม่ใช่แค่แต่การเป็น become a professional นะ
ครับ
แต่สำคัญคือการที่เราจะเป็น professional ที่ successful แบบไหน ซึ่ง winner มีแค่คนเดียว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปเป็น
ใช่ครับ
winner ไปเป็น challenge เนี่ยเป็นยังไง ซึ่งเราไปเอาเวทีเรื่องการศึกษานี่น่าภูมิใจมาก
ครับ
แล้วก่อนหน้าที่น้องฟอสไปมหาวิทยาลัยน้องฟอสเรียนที่ไหนมาก่อนครับ
เอิ่มเรียนที่ The American School of Bangkok ครับ
อืม
เอ เอส บี ครับ
เยี่ยมแล้วเราเรียนเป็นยังไง แล้วก็กอล์ฟล่าสุดแฮนดิแคปเท่าไหร่
อ๋อครับคือเรื่องเรียนครับ จี พี เอ ผมอยู่ระหว่าง สามจุดห้า ถึง สามจุดเจ็ด ครับ
โอ้โห
ส่วน Handicap ผมก็อยู่ประมาณลบสองอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห ล่าสุดผลงานกอล์ฟเป็นยังไงครับ ไปแข่งที่ไหนมาแล้วผลงานดีไหม
ครับคือมีแมตช์ล่าสุดที่ไปเอาแชมป์มาก็คือมีที่อเมริกาครับ
โอ้
เอ่อนิวยอร์กครับไปได้แชมป์เป็น format สองวัน stroke play และอีกสองวันเป็น match play ครับ
แล้วความใฝ่ฝันของน้องฟอสเองอยากไปใช้วิชาความรู้จากที่เรียนหนังสือมา หรือว่าจะอยากจะ become a professional แข่งขันในทัวร์
Professional ครับแข่งขันในทัวร์เลยครับ
ว้าวจริงสุดยอด
ใช่
ซึ่งเราก็จะเห็นว่าด้วยปัจจุบันแม้กระทั่ง Science ทางสปอร์ตมีสูงมาก เราสามารถเห็นได้แม้กระทั่งนักกอล์ฟชายอายุ ห้าสิบ อย่างรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นโปรธงชัยโปรประหยัด
ครับ
ยังฟิตมากเลยนะ
ใช่
ยังถือว่า ห้าสิบ กว่ายังแข็งแรงเล่นกอล์ฟได้สบายนะครับ นั่นก็เป็นอะไรอีกอันหนึ่งที่ เราเตรียมตัวก่อนนะครับ ก็ ทั้งหมดนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ ท่านนักกอล์ฟนะครับน้องๆบุตรหลานที่เป็นนักกอล์ฟเยาวชน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับว่าทางเลือกหนึ่งสำหรับอของพวกเรานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราใช้กอล์ฟในการต่อยอดเรื่องการศึกษา ผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย และนี่คือทั้งหมดในช่วงของ Play Off สัปดาห์นี้ครับ